เออเออเออละชะเอิงเออละชะเอิงเอยเฮ เอาเฮเฮ อยุธยา คนดีก็มากมีทั่วหน้า เฮ เอาเฮ เฮแต่อดีตถึงปัจจุบันคนดีนั้นมีเรื่อยมาเฮ เอาเฮเฮ พวกเรารักชาติล้วนเก่งกาจและแกล้วกล้าเฮ เอาเฮเฮ ต่างชาติเห็นความสำคัญไอ้ต่างชาติเห็นความสำคัญ ยกย่องกันทั่วโลกาเฮ เอาเฮ เฮ มรดกโลกของไทยมรดกโลกของไทยเทิดเอาไว้ควรรักษา เฮ เอาเฮ เฮ มาเถิดท่านมา อยุธยาต้อนรับเอ่ยโฮมเอ่ยรับเอ่ยเอ่ยมาเถิดท่านมาเอ่ยมาเถิดท่านมา อยุธยาต้อนรับเอ่ยโฮมเอ่ยรับเอ่ยว่าท่านมาท่านมา อยุธยาต้อนรับเอ่ย
เป็นการแสดงของโรงเรียน อนุบาลพระนครศรีอยุธยาครับท่านผู้ปกครองสามารถมาร่วมบันทึกภาพบุตรหลานของท่านได้นะครับนี่คือความงดงามนี่คือต้นกล้าแห่งวัฒนธรรม